FPL Carletto ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม Fantasy Premier League ในเกม week 12 และ 13 กันนะครับ วันนี้เราจะไปรีวิวดูสถิติกันเหมือนเคย รวมไปถึงวิเคราะห์ทีมบอลเปลี่ยนโค้ชในช่วงที่ผ่านมาด้วย และก่อนจะไปรับชม ก็ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมด้วยกันเลยครับ คู่แรกเลสเตอร์กับเชลซี คู่นี้วิงแบ็กของเชลซีทั้งสองข้างก็โดดเด่นมากๆ โดยชิลเวลมีจังหวะหลุดเข้าไปยิงจะๆครั้งหนึ่งแต่ชนคาน และทำแอสซิสต์ได้หนึ่งลูกจากลูกเตะมุม ส่วนลีสเจมเขามีจังหวะที่ทำประตูได้แต่เป็นลูกล้ำหน้า ส่วนแนวรุกคนอื่นๆของเชลซีก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เพราะไม่การันตีตำแหน่งตัวจริงนั่นเองครับ ส่วนเลสเตอร์ วาร์ดี้และแมดิสันก็มีจังหวะยิงจนเกือบจะเป็นประตูกันคนละครั้ง แต่โดยรวมก็ยังไม่มีใครที่น่าสนใจถึงขนาดน่านำเข้าทีมครับ คู่ที่ 2 วิลล่ากับไบรตัน ซึ่งเป็นการคุมทีมประเดิมสนามของสตีเวนเจอราร์ด ทางฝั่งวิลล่า คนที่น่าสนใจก็จะเป็นแมตต์ทาร์เก็ต ซึ่งเขา cross ไป 6 ครั้ง และหนึ่งในนั้นเป็น big chance create รองลงมาก็จะเป็นวัตกิน แต่เนื่องจากแดนนี่อิงส์ลงเล่นเป็นกองหน้าก่อนเขา เลยอยากให้ดูไปอีกสักพักก่อนครับ ส่วนทางฝั่งไบรตัน นัดนี้ก็เป็นอีกนัดที่ทรอสซาเล่นเป็นหน้าเป้าและทำผลงานได้ดี โดยมี1 Big Chance Create ส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเคยก็คือทาริกแลมตี้ โดยเขามีจังหวะเติมขึ้นไปยิงหนึ่งครั้ง แต่ติดเซฟของมาร์ติเนส ก็อยากให้จับตาดูกันไว้ต่อไปครับ คู่ที่ 3 คู่สุดมันระหว่างเบอร์ลี่กับพาเลส ไปดูทางฝั่งเจ้าบ้าน 2 จาก 3 ประตูที่พวกเขาทำได้ก็มาจากลูกโหม่งจากเบนมีกับคริสวูด ส่วนอีกลูกหนึ่ง คอเน่ก็ยิงเข้าไปด้วยความมั่นใจ ซึ่งถ้าถามว่าใครน่าสนใจมากที่สุดในทีมเบอร์ลี่ ผมก็จะให้เขาอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ส่วนพาเลส เบนเตเก้นัดนี้ก็เข้าฟอร์มมากๆ โดยเขาทำไปได้ถึง 2 ประตู และเกือบจะเป็นแฮตทริกแล้ว ถ้าเขาหม่งลูกที่กาลาเกอร์เปิดมาโล่งๆเข้าไป ส่วนคนอื่นๆ กาลาเกอร์ก็ยังดูดีในนัดนี้ โดยมี2 Big Chance Create และซาฮาก็ยิงชนคานไปลูกหนึ่ง โดยรวมแนวรุกของพาเลสก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ครับ คู่ที่ 4 นิวคาสเซิลกับเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่มีประตูและโอกาสยิงกันเยอะมากๆ ไปดูที่ฝั่งนิวคาสเซิลกันก่อน คนที่น่าสนใจก็จะมีคาลัมวิลสันที่มี1 big chance ในเกมนี้จากลูกโหม่ง และซังแม็กซิแมงที่มีโอกาสยิงทั้งเกมเยอะมากๆ แต่จบได้แค่1ลูก ตอนนี้ถ้าให้เลือก ผมค่อนข้างจะชอบไปที่ซังแม็กซิแมงมากกว่าวิลสันจาก Eye Test ครับ ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ด โทนี่ก็ทำได้1ลูก และเกือบจะเป็น2ลูกแล้วถ้าไม่ถูกจับล้ำหน้า คนอื่นๆ เฮนรี่และคานอสก็ค่อนข้างโดดเด่นในเกมนี้ ส่วนเอ็มบิวโมเขาเกือบจะได้แอสซิสต์ลูกหนึ่ง แต่โทนี่ก็ล้ำหน้าไป ทำให้ไม่มี return กลับมาครับ คู่ที่ 5 นอริชกับเซาท์แฮมป์ตัน ทางฝั่งนอริช ปุกกี้ก็มีจังหวะยิง2ครั้งและเปลี่ยนเป็น1ประตูได้ ส่วนคนอื่นๆในทีมนอริชก็ไม่มีใครที่น่าสนใจเลย ส่วนเซาท์แฮมป์ตัน เชอดัมกับอดัมอาร์มสตรองก็มีโอกาสยิงกันประปราย แล้วก็เป็นอดัมส์ที่ค่อนข้างเข้าตากว่า จากทั้ง2จังหวะที่หลุดเข้าไปยิงครับ คู่ที่ 6 วัตฟอร์ดกับแมนยู คู่สุดพลิกล็อกประจำสัปดาห์นี้ มาดูที่ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อน โจชัวคิงก็เป็นคนที่น่าสนใจมากที่สุดในแง่สถิติ แถมยังมีราคาที่ถูก เขาจึงน่าเอาเข้าทีมมาเป็นกองหน้าตัวที่ 3 มากๆเลยครับ ส่วนคนอื่นๆ เดนนิสก็ค่อนข้างน่าสนใจในนัดนี้ แต่ก็อยากให้ดูเรื่องของ game time ในอนาคตกันอีกทีครับ ส่วนฝั่งแมนยู โรนัลโดก็หาโอกาสได้ดีในนัดนี้ โดยเขายิงไป 4 ครั้ง มี1 big chance กับ1 big chance create ประกอบกับที่แมนยูปลดโซชาไปอีก นั่นทำให้เขาน่าเอาเข้าทีมใน game week 15 หรือ 16 มากๆ ส่วนคนอื่นๆ ก็อยากให้จับตาดูอีกที หลังโค้ชคนใหม่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาครับ คู่ที่ 7 วูฟกับเวสต์แฮม มาดูที่ฝั่งเจ้าบ้าน คีเมเนสก็ทำได้ดีในนัดนี้ โดยมี1 big chance จากจังหวะหลุดเดี่ยวแต่ทำไม่ได้ และอีกลูกยิงไกลที่เป็นประตู ส่วนคนอื่นๆของวูฟ อัตนูริก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ก็อยากให้ตามดูกันต่อไปครับ ส่วนเวสต์แฮม นัดนี้พวกเขาไม่มีโอกาสยิงจะๆเลย อันโตนิโอก็มีส่วนร่วมกับเกมเป็นปกติ แต่ไม่ได้มีโอกาสจบเยอะขนาดนั้น รวมไปถึงโบเว่นที่มีโอกาสยิงแต่ทำไม่ได้ คนที่ผมแอบสนใจของเวสต์แฮมก็จะเป็นเบนจอห์นสัน ซึ่งผมได้มีโอกาสดูเขาตลอดทั้งเกมและค่อนข้างชอบมากๆ เพราะดูเหมือนว่าเขาจะยึดตัวจริงจากคูฟาวได้แล้ว ก็อยากให้ทุกคนจับตาดูเขากันไว้ให้ดีๆครับ คู่ที่ 8 ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล คู่นี้ลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีกว่าอาร์เซนอลมากๆในช่วงครึ่งหลัง โดยนอกจากซาร่าที่ทำประตูได้เป็นปกติแล้ว มาเน่ก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เทียบกับโอกาสที่เขายิงทิ้งยิงขว้างไปเยอะตอนช่วงต้นฤดูกาล และเทรนต์เองก็ทำได้ดีเช่นเคย และก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีเขากันหมดแล้ว ส่วนโจต้านัดนี้เขามี2 big chance และทำไปได้1ลูก แต่ก็อยากให้เช็คอาการบาดเจ็บของเขาอีกทีก่อนจะเปลี่ยนเข้ามาครับ ส่วนอาร์เซนอลนัดนี้ก็ไม่มีใครที่น่าสนใจในแง่สถิติเลยครับ คู่ที่ 9 แมนซิตี้กับเอเวอร์ตัน ซึ่งทีมเรือใบทำได้ดีกว่ามากๆ คนที่น่าสนใจมากที่สุดในแง่สถิติ 2 คน คนแรกคันเซโล จากจำนวนการจ่ายในพื้นที่สุดท้ายที่มากที่สุดในเกมนี้ และคนที่ 2 แบร์นาโตซินวา ซึ่งเขามี2 big chance ในเกมนี้ และเปลี่ยนเป็น 1 ประตู นั่นทำให้เขาเป็น asset ที่น่าสนใจขึ้นมามากเลยทีเดียว หลังจากที่ยิงไปแล้ว 2 นัดติดครับ ส่วนคนอื่นๆ สเตอร์ริงก็ใช้โอกาสได้เปลืองเช่นเคย โดยเขามีถึง3 big chance ในเกมนี้ ส่วนทีมเอเวอร์ตันนัดนี้ก็ไม่มีใครที่น่าสนใจในแง่สถิติเลยครับ และคู่สุดท้ายสเปอร์กับลีดส์ ทางฝั่งสเปอร์ คนที่น่าสนใจในนัดนี้ก็จะเป็นเรกิลอน โดยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้จ่ายในพื้นที่สุดท้ายเยอะมากนัก แต่ก็มีจังหวะยิงถึง2ครั้ง และหนึ่งในนั้นก็เป็นประตู ส่วนอีกคนหนึ่งแฮร์รี่เคน ซึ่งเขามีโอกาสหลุดเดี่ยวไปยิง1ลูกแต่ทำไม่ได้ นอกจากนี้ลูคัสมูราก็แอบน่าสนใจเช่นกัน เพราะนัดนี้เขามี2 Big Chance Create โดยหนึ่งในนั้นเป็นลูกที่จ่ายให้กับเคน ส่วนลีดส์นัดนี้แดเนียลเจมส์ก็มีโอกาสยิงถึง 7 ครั้ง เป็น1 Big Chance และเปลี่ยนเป็น 1 ประตูได้ แต่น่าเสียดายที่ลีดส์กำลังจะมีโปรแกรมหนัก เลยไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่ครับ ต่อมามาถึงประเด็นที่น่าสนใจในวีคนี้ ยังเรื่องของทีมที่เพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมไป เราไปดูกันที่ทีมแรก แอสตันวิลล่าของเจอราร์ด ตอนเจอราร์ดคุมเรนเจอร์สนั้น นักเตะที่น่าสนใจก็จะเป็นแบ็คทั้งสองข้าง อย่างทาเวอร์เนียและบาลิซิช โดยถ้าเราดูจากแผนผังการเล่น และจำนวนประตูและจำนวนแอสซิสต์ก็จะเห็นว่า แบ็คทั้งสองฝั่งมีส่วนร่วมกับเกมบุกเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้เราจับตาดูแมตต์ทาร์เก็ตและแมตตี้แคชกันเอาไว้ครับ ทีมที่ 2 นิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาว จากสถิติการคุมทีมของเขากับบอร์นมัธก็จะเห็นว่า เฟรเซอร์กับวิลสันมีสถิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Big Chance หรือ Chance Create ที่ดีมากๆ รวมไปถึงจำนวนประตูและจำนวนแอสซิสต์ที่เยอะมากๆด้วย เพราะฉะนั้นนักเตะที่น่าสนใจของนิวคาสเซิลก็เลยจะเป็นแซงแม็กซิแมงและคาร์ลัมวิลสัน ซึ่งเราสามารถเอาพวกเขามา punt ในช่วงสั้นๆ ในช่วงเกม week 14-15 นี้ได้ครับ ทีมที่ 3 นอริชของดีนสมิธ คนที่ผมอยากให้เล็งไว้ 2 คนแรกก็จะเป็นมาเทียส นอร์มันกับบิลลี่กิลมอร์ เพราะน่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่ขึ้นไปเติมเกมบุกที่เยอะในอนาคต คนที่ 3 ไมลอดลาชิก้า ปีกของนอริชที่เล่นได้ดีที่สุดในทีมตั้งแต่ก่อนจะเปลี่ยนโค้ชแล้ว และคนสุดท้ายแม็กซ์อารอน แบ็คขวาจอมบุกที่ราคาตกลงมาเหลือแค่ 4.3 เท่านั้นครับ และทีมสุดท้ายสเปอร์ของคอนเต้ จากที่ผ่านมา 2 นัด คนที่มีสถิติและมีค่า XGI มากที่สุด 2 คนก็จะเป็นเคนและเรกิลอน โดยทั้ง 2 คนมี Big Chance บวก Big Chance Create รวมกันคนละ 2 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในทีมสเปอร์และค่อนข้างจะ nail on ผมก็แนะนำ2คนนี้มากกว่าคนอื่นๆในทีม ถ้าดูจากสถิติในตอนนี้ครับ และประเด็นที่สำคัญที่สุดในทุกๆ week อย่างตัวเลือกกัปตัน week นี้ผมก็ยกมา 3 คนด้วยกัน ก็คือซาร่า เคน และลีสเจม โดยซาร่าจะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน เคนจะออกไปเยือนเบอร์ลี่ที่มีเกมรับแย่ในช่วงหลัง และรีสเจมจะเปิดบ้านเจอกับแมนยู ซึ่งถ้าดูจากสถิติรวมๆทั้งหมดแล้ว รีสเจมเหมาะจะเป็นกัปตันมากที่สุดในเกม week นี้ โดยเฉพาะสำหรับสาย diff แต่ส่วนตัวผมก็ยังเลือกไปที่ซาร่า เพราะทีมของผมไม่มีวิงแบ็กของเชลซีนั่นเองครับ สุดท้าย week นี้ผมก็ได้ไป 74 คะแนนนะครับ ก็น่าเหลือเชื่อมากๆที่ทีมยังได้ลูกศรเขียวอยู่ ทั้งๆที่ไม่มีกองหลังของเชลซีเลยสักคน อันดับตอนนี้ก็อยู่ที่ 84,000 โดยประมาณครับ ส่วนแผนในเกม week หน้าด้วยความหัวร้อน ผมก็เลยรีบเปลี่ยนคริสเตนเซนออกเป็นเบนจอห์นสันก่อนที่ราคาจะตก แล้วเกม week 14 ก็ plan ว่าจะเอารีสเจมเข้ามา พร้อมกับเปลี่ยนโกหรือโฟเดนออก เพื่อ set template ในระยะยาวของทีมใหม่นั่นเองครับ และสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยครับ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในเกม week หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ